สวัสดีค่ะ ดิฉันมนทินีวงศ์ทองจันทร์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประจำโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบอมหลวง อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปางนะคะ รพสตของเราเป็นขนาดเล็กนะคะ มีทั้งหมด หก หมู่บ้าน ประชากร สองพันห้าร้อยสิบสี่ คนนะคะ ผู้พิการที่จ้างงานของเรามีทั้งหมด สอง คนนะคะ ซึ่งพิการทางการได้ยินทั้งทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งสองคนเนี่ยเป็นบุคคลที่ขยันนะคะ มีความตั้งใจในการทำงาน มีอัธยาศัยดีนะคะ งานหลักๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอกสารนะคะ ซึ่งมีการลงรับหนังสือและส่งเอกสารแก่หน่วยงานและบุคคลในชุมชนได้นะคะ มีการเยี่ยมบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มป่วย กลุ่มผู้พิการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่นะคะ โดยการช่วยนะคะ ในเรื่องของการวัดความดันโลหิต การให้กำลังใจทั้งผู้ป่วยและครอบครัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างความร่วมมือกับชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการร่วมกิจกรรมจิตอาสาต่างๆนะคะ และสำหรับนะคะในรพสตนะคะ ผู้พิการก็จะช่วยในเรื่องของการชั่งน้ำหนัก การวัดความดัน และสามารถที่จะลงข้อมูลผู้ป่วยในระบบบริการเพื่อส่งให้เจ้าหน้าที่ได้นะคะ สำหรับก่อนที่เรานะคะไม่มีผู้พิการมาช่วยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่ไม่เพียงพอขาดแคลนบุคลากรนะคะทำให้ไม่สามารถนะคะการให้บริการสาธารณสุขได้อย่างเต็มที่นะคะงานบางอย่างในรพสตอาจไม่ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงเนื่องจากภาระงานที่มากนะคะ เมื่อเราได้มีผู้พิการจ้างงานมาช่วยนะคะรพสตเนี่ยลดปัญหานี้ได้เยอะเลยนะคะ โดยผู้พิการนะคะให้ใช้ความรู้ความสามารถนะคะของตนเองเพื่อช่วยเหลือรพสตและประชาชนในชุมชนได้ นอกจากนี้นะคะยังช่วยส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้พิการในสังคมและเพิ่มโอกาสในการทำงานสำหรับผู้พิการได้ด้วยนะคะ เราได้สนับสนุนนะคะการอบรมนะคะ เช่น การช่วยฟื้นคืนชีพเบื้องต้นนะคะ การอบรม การควบคุมป้องกันการติดเชื้อนะคะ การอบรมอาหารปลอดภัย การออกกำลังกายนะคะสำหรับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ผู้พิการก็ได้รับการตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้รับวัคซีนนะคะ ตามที่รัฐบาลกำหนดนะคะ เช่นในเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นารี วงใยมูล อายุการทำงาน แปด ปี เป็นผู้พิการทางการสื่อความหมายและการได้ยิน ตำแหน่งพนักงานทั่วไป บริษัทที่จ้างงานคือบริษัท พลัสพร็อพเพอร์ตี้ จำกัด งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นแม่บ้านทำความสะอาดทั่วไป กวาดใบไม้ รดน้ำต้นไม้ ดายหญ้า ถางป่า เก็บขยะเอาไปทิ้ง แล้วก็มีไปส่งเจ้าหน้าที่ติดตามเยี่ยมบ้านผู้ป่วยในพื้นที่ตำบลบ้านบอม แล้วก็มีจัดโต๊ะเก้าอี้เตรียมสถานที่ให้กับเจ้าหน้าที่ที่มีโครงการอบรมต่างๆ ก่อนหน้าที่จะได้มาทำงานที่รพสตบ้านบอมหลวง ก็ได้ไปรับจ้างดำนาเกี่ยวข้าวเก็บข้าวโพด แต่ว่างานไม่ได้มีให้ทำทุกวัน ทำให้รายได้กับรายจ่ายไม่สมดุลกันติดลบเป็นหนี้ค่ะ แต่พอได้มาทำงานที่รพสตบ้านบอมหลวง ทำให้มีรายได้ประจำ มีเงินเก็บ มีเงินออม สามารถปลดหนี้สินได้ ทำให้ผู้พิการ มีคุณค่า มีศักยภาพในการทำงาน ทำงานดี มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของผู้คนทั่วไป แล้วก็มีกิจกรรมเข้าร่วมกับสังคมได้ไม่ว่าจะเป็นงานบุญ งานขาวดำ หรืองานประเพณีในพื้นที่ตำบลบ้านบอม ได้อย่างดีมีความสุข โมเดลวันละหนึ่งบาท ผู้พิการก็ได้สนับสนุนทุกปีค่ะ เก้าสิบ วันมหัศจรรย์ ก็ออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที กินอาหารที่มีประโยชน์ งดหวานมันเค็ม งดแอลกอฮอล์ ดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การออมเงินก็ได้ออมเงินกับธนาคารหมู่บ้าน สหกรณ์การเกษตรแม่ทะ แล้วก็มีหยอดกระปุกออมสินที่บ้านค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทที่ได้ให้โอกาสแก่ผู้พิการ ได้มีงานทำ ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความสุขกับการทำงาน แล้วก็อยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างภาคภูมิใจค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีไลบุญนักพิการสื่อสารความหมายและการได้ยิน ตำแหน่งพนักงานทั่วไปบริษัทที่จ้างงานบริษัทมิตซุยสุมิโตโมอินชัวรันซ์จำกัดสาขาประเทศไทย งานที่ได้รับมอบหมาย เป็นพนักงานทำความสะอาด ล้างห้องน้ำช่วยเจ้าหน้าที่ รับคนที่มาใช้บริการเจาะข้อพับ จัดโต๊ะเก้าอี้ ห้องประชุม ดายหญ้าถางป่า ปิดประตูหน้าต่าง ก่อนกลับบ้าน ก่อนจ้างงานชีวิตของฉัน ของข้าเจ้าค่อนลำบาก มีอาชีพทำนา ทำไร่ข้าวโพดรับจ้างทั่วไป ไม่มีรายได้แน่นอน รายจ่ายมากกว่ารายรับ มีหนี้สินมากมาย หลังได้มาทำงานชีวิตของข้าพเจ้าดีขึ้นกว่าเดิมเนื่องจากมีรายได้ ประจำมีเงินใช้จ่ายและผ่อนชำระหนี้สินได้เป็นบางส่วนมีเวลา เหลือไว้เหลือไว้ออกกำลังกายและมีความสุขดีขึ้น คุณค่าที่ได้รับจากการจ้างงานในครั้งนี้ข้าพเจ้าที่คุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้นมีเป้าหมายในชีวิตและมีส่วนร่วม ในกิจกรรมทางสังคมมากขึ้น ของคุณบริขอบคุณบริษัทที่เป็นคุณค่าและ ให้โอกาสในการจ้างงานคนพิการ ทำให้คนพิการมีคุณภาพ ชีวิตที่ดีขึ้นและใน และใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขทุกๆวัน
ทางรพสตบ้านบอมหลวงนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทางบริษัทนะคะ มิตซุยนะคะ สุมิโตโมอินชัวรันซ์นะคะจำกัดสาขาประเทศไทยนะคะ และบริษัทพัฒน์ พร็อพเพอร์ตี้นะคะจำกัดเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าทางของเรานะคะจะได้รับการสนับสนุน ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ